นมัสการครับอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
เปลี่ยนจังไหนของงวดก่อนคือว่าเขาทั้งบนทั้งล่างคือบ่โทรหาแน่เนาะอาจารย์เอ้ยเปลี่ยนจังไหนคือ นั่นแถวเนาะเฮ็ดโทรอยู่บ่เฮ็ดจังได
โทรอยู่บ่แม่นบ่โทร
ครับ
บ่มีผู้รับให้ งวดก่อนนั่นก็โทรงวดนี้ก็โทร
ครับผม
ครับ
แล้ววันนี้ เปลี่ยนจังไหนก่อนที่มาของเลข257กับ70ล่างได้เลขมาจังไดก่อนอาจารย์ครับ
แมวหน่อยครับออกมาให้
ไม่ อยู่ไสล่ะแมวหน่อย
อยู่กุดพุ่นแล้ว อยู่กุด
เมื่อใด ออกไปบิณฑบาตแต่เช้าบ่ครับนี่ ผมสิมาลักแมวนี่กันเปลี่ยนสิ
อ๋อมันคาบออกมาให้ตา361อยู่นี่มันคาบออกแมวตัวนี้
โอ้
มันเฮ็ดอยู่นี่
แมวน้อยตัวนี้
ครับโดนไปได้361มันได้จังหวัดแล้ว361มันได้จังหวัดแล้ว
บัดนี้ลักษณะอาจารย์ให้คาบให้แมวคาบออกมาแมวน้อยนี่น้องแมวคาบออกมานี่เฮ็ดจังไดเขียนกระดาษไปให้คาบออกมาสมมุติข้างใน
โอ้มันขันอยู่ขันเฮ็ดผมก็เขียนใส่ขันไว้เนาะเขียน0ฮอด9 0ฮอด9มี2สูตรเนาะ
ครับ
มันเป่าผลได้หัว
ครับ
ในวันนี้ก็ เอาใส่ขันไว้ที่ไปใช้มาใช้เขาตั้งไว้หั่นละพอยามเขาเล่นเขาสิเล่นเองอย่าไปคุ้มเขา
ครับ ครับไม่ตกเหรอครับอาจารย์ครับ
อันอย่าไปคุ้มเขาฮอดยามเขาเล่นเขาสิเล่นเองสินะ
โอ้ไก่กะเฮ็ดไว้จังซั่น
ไปสั่นมาบัดมือนึงไปบิณฑบาตมามันกล่องเรียงกันไว้เลย3อัน
โอ้
1 2 3อันนึง2อันนึงอยู่ทั้งหลัง ปูมาเบิ่งปูมาเป็นขีพยานเอาเงินมาหันโปก้อยนั่น
ครับ
เลยเอาเงินมาหันโปก้อยขันมันขึ้นพี่เอาก้อยขันมันขึ้นพี่เอาปูเอาตัวพี่นะ
ครับ
หันไปเงินมันตายก้อยมันเลี้ยงมาจังซี่เลย
โอ้
แต่มันเงินตายปัวแต่ถือว่าทั้ง3ตัวอยู่
ครับผม แล้ววันนี้ คาบออกมานี่ คาบออกมาไว้ให้3อันหรือคาบออกมาเบิดแอด
คาบออกมา5อัน
คาบมาหาอันเข้าไปแบ่งแยกจังไหนว่าตัวไหนสิเป็นชุด3บน
5อัน เอามัน
2ล่าง
มันคาบเรียกกันไว้3อัน
โอ้แยกไว้คือบึ้งนี่เห็นบ่
แยกไว้ไก่เตือบด้วย1 2 3
โอ้
แต่ว่าอันหนึ่งอยู่มันจะอยู่ที่อยู่ไก่เตือบ
ยกไก่เติบ
ครับ แนวทางตัวล่างมันเอาไว้ไก่เตือบ
ครับผม
เดี๋ยวเลยนี่ล่ะหันโปก้อยจับเบิ้งนี่ล่ะเงินมันตายก้อยมันเลยเดาขึ้นทั้งเดียว
ครับผม
บานนี้ทั้งอันบานทั้งโป้เงินมันขึ้นโป้ทั้งพี่แล้วทั้งพี่ขึ้นก่อน
โอ้
ตัวล่างมันน่ะนะ
ครับ
ตัวแนวทางล่างนะ
แล้ววันนี้งวดนี้ก็คาบแล้ว
วันนี้ก็คาบแล้ว
เขียนไว้แล้วคาบมาแล้ว
เขียนไว้แล้วคาบมาแล้ว
บัดนี้ก็ได้คาบออกมาจากใบครับงวดนี้ครับ
2ใบ
2ใบ
เขาก็ได้2ใบ
โอ้เขาก็ได้2ใบ บัดนี้เอาซุ้มที่ออกแล้วนี่เอาที่ไปทิมไว้ในขันคือเก่าบ่ครับอาจารย์
คือเก่าเลขตัวเก่าคือเก่าน่ะมันบ่เป็นหนังเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเขาเขียนเป็นชุดนะ
โอ้ โอ้เขียนเป็นชุดไว้
เขียน20ขอดเขียน20ขอด เขียนเขาเขียน
20ตัวเลข
20ตัวเลขแต่ว่าเป็นเลข0ฮอดเลข9เลข0ฮอดเลข9มันเป็น20บวกหลอดนะ
โอ้20หลอด
กับประธานมัน
หมายถึง2ชุดอยู่ในหัน
2ชุดอยู่เนี่ยหัน
โอ้คาเทียมันเป่า
ประธานมันเป่า หัวเนาะ
ครับผม แล้ววันนี้งวดนี้เป็นเจ้าไหนคาบออกมาตัวใดล่ะอาจารย์
พ่อย่างไปเอามาไงตัวขันเหลียงมันนี่คุณผมย่างแบบว่าเบิ่งกันเลย้
โอ รบกวนนะครับมาพระโชคครับ
ย่างก่อนเร็ว
เอาตัวอย่างมาบางตอนมาเบิ่ง
ครับเอาตัวอย่างบางตอน
ๆย่างก่อน
แต่ละแมวอ่ะผมจะไปอุ้มมา
มาเบิ่ง พอดีเฮาทิมไว้นี่โดนปานใดเพิ่นค่อยคาบนี่อาจารย์
ก็ แล้วแต่เขา
แมวหางขวดก็จะว่ามันน้ำสุก
แล้วแต่เขา
โอ้
แต่ว่าตัวนั้นบ่ใครเห็นหน้าเห็นตาเราดอกตัวนั้น
ครับ
เราอยู่ไปหาลีนอน
มีจักตัวครับอยู่หั่นครับ
สามตัว
มี3ตัวตัวใดคาบเก่งก็มู่บัดนี้
ตัวสีทอง
ตัวจีท่องสิไปจะบินทบาทแต่เช้าบ่ครับมื้ออื่นครับ
<laughs>
ไม่หรอก
ตัวสีทองคาบง่าย ตัวสีทองมันสิเล่นตลอดเลย
คันแมวบ่เห็นแม่นแท้อะไร
<laughs> โอ้นี่โอ้ใส่ขันธรรมดานี่ตัวสั่นนี่
เอาใส่ขันธรรมดาเอานี่ล่ะบ่ได้นั่นดิ
โอ้ผมว่ามันขันนั่นอย่างดีเนาะกับขันธรรมดานี่ครับขันอันละ5 บาท10 บาทบ้านเฮานี่แหละครับโทษนะครับเด้อนี่ครับ
นี่ก็ตั้งนี่ล่ะสิไปบินบาตนี่ก็เฮ็ดเอาจังซี่ล่ะ
นี่ครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ครับ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนมาแล้วเนาะมันก็เปลี่ยนมาแต่361
ครับผมมันเปลี่ยนไปแล้ว ครับ
อยู่ในนี่จักหลอดอาจารย์นี่
20ครับ
20 หลอด
20 หลอด
กรรมฐานมันเป่ากันเนี่ย เขาก็เขียน1ฮอดเขียน0ฮอด9อันนี้ก็เขียน0ฮอด9อีก
อืม
ครับ
มันยังแม่น โมเมนต์ที่เขียน1ฮอด10เอารถอัน0ฮอด9รถนี่ต้องเขียน 2ชุดชุดละ
โห
ครับผม
10 อัน
0 ฮอด9มันก็เลยมี20อัน
20 อัน้
โอ
บัญหามัน
ตั้งแต่น้องแมวคาบออกมานี่ถือจังหวัดแล้วครับอาจารย์
ตั้งแต่3661มาแล้วหัวเนาะ
ครับผม
ตั้งแต่361มา
ถือข้อ3ตัวพุ่นน่ะ
ครับ 361
ครับ
งวดว่างนึงก็ถือข้อ3ตัวนี่ครับพ่อพี่น้องครับอันนี้แอดว่าได้เขียนเด้อครับ
ครับครับ ครับแต่นี่
นี่ครับ งวดว่างนึงได้จังสี่ครับพ่อพี่น้องครับเบิ่งเด้อครับเด้อ
ครับ ครับเขาเจ้าก็มาทายถ้ำหนาอยู่
นี่ครับงวดว่างนึงได้จังสี่ได้257เลยดิ
ครับ
ไม่3ตัวพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
ครับได้สามตัวนี่หมดนี่
เอา 257 เลข3 ตัว
โอ้เขาบนล่างเลยตัวนี้
ครับเขาบนล่างตรงได้หมดนี่
ปาดโต นี่ครับพ่อพี่น้องครับเอาก็ลองวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับ ฮะ
ครับผม
บัดนี้ฮะ สิมาเว้าเรื่องงวดนี้ดิบัดนี้
พี่น้องพิจารณานะครับเนอะ
จูจาฮาเรียนนี่บัดนี้อาจารย์
เลขงวดที่เป็นเฮ็ด้
โอ
งวดนี้เป็นจังไดแน่งวดนี้
หัวนี่ก็ออกมาให้แล้ว
โอ้เนี่ย คาบรอบเดียวบ่อาจารย์นี่
คาบรอบเดียว
โอ้
บ่แม่นคาบออกมา เนี่ยมือแรกนั่นเอาออกมาหลอดหนึ่ง
ครับ
แนวบักใหญ่เลยแม่ตัวใหญ่มันเลยมาเสียชีวิต บ้านนี้ ยามมื้อเช้ามันก็ออกมาอีกหลอดหนึ่ง ยามมื้อเช้ามาเปิดเบิ่งนี่สิเป็นหนึ่งยามมื้อแรกออกมาเป็นหนึ่งนะ ยามมื้อแรกบัดยามมื้อเช้ามาเห็นอีกหลอดหนึ่งก็เลยเห็นหนึ่ง
เป็นหยังคือมีตัวเด่นตัวรองครับอาจารย์อันนี้ให้ถามเนี่ยบัด
ต้องเขียนเก้า อันมันคาบได้19ไงตัวใหญ่มัน้
โอ ตัวเด่นคือคาบได้ 19นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
ฟังเสียงเอาน้ำเด้อครับลังเทียกะผมอาจสิบ่เห็นให้เห็นชัดเจนปานใดเพราะว่า อันเนื่องด้วยว่ากล้องจุ่มกัน
กล้องมันจุ่มกันครับ
ครับ เด่นคือเด่น19ครับเด่น19คาบออกมาก่อนหมู่คือ19นะครับ
19บาทนี่แมวตัวใหญ่มันตายเขากัดมันตายเวลา
ครับ
19:13 น.
โอ้มาตรงพอดี
ว่าตรงพอดี
ก็เลยเด่น19
ในเดือนเพิ่นในเดือน19
โอ้ครับ
ก่อนมันสิตายเพราะมันถ่ายทอดสดให้มันอยู่ ถ่ายทอดสดให้มัน
ครับผม
มาตรงเวลาอัน เดี๋ยวโทรศัพท์มันเหลือ
โอ
98มันมาตรง้กับลูกกงซะละนั่นบาดนี่
ครับ
98
ให้ว่าเป็นความบังเอิญที่ตรงกันหลายหลายอย่างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ ครับ ตัวหากินก็เสียชีวิตแล้วที่ตัวนั้นอยู่
โอ้ครับตอนนี้เหลืออยู่3น้องแมวนี่เหลืออยู่3 ตัว
ครับเหลือตัวน้อยเหลือแต่ตัวน้อย
บัดนี้เขาสู้ประเด็นนี้บัดนี้อาจารย์
ครับ
ที่ มัน น่าติดตามไปก็นั่นนี่หลังจากที่ แมวคาบเลขชุดนี้ออกมาแล้วอาจารย์ฝันดีว่าสันว่าอาจารย์ครับ
ฝันเรียนไปเลยเพื่อนฝันดีฝันว่าได้มวนได้เรียนลงใจลงอกไปเลย
โอ้ในฝันว่าจังไหนฝันว่าดีเรียนนี่ก็ลองอธิบายความชัดเจนให้นะครับ
แต่ว่าฝันว่าไปเรียนน้ำมูน้ำพวกมันลงไปเลยนี่นะ
โอ้เป็นสบายใจ
เป็นสบายใจผู้นั้นเอานี่ให้ผู้นี้เอานี่ให้เอาใส่รถมากนี่นะ
โอ้ฝันว่าได้ของ
ครับผม
ครับ
ฝันว่าได้ของหลาย
ไปเรียนน้ำผู้ใดเขาเจ้าก็เอานั่นเอานี่ให้คือสิละคือเสียงนี่ละแต่ว่าเป็นนิมิตอันดีอยู่
ครับผม ครับผม
ครับนั่นก็เขียนไว้เสานะน้ำ
โอ้ นี่ครับพ่อพี่น้อง FC ครับก็ ลองใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทั้งช่องนำเสนอเพื่อเปลี่ยนแนวทางเท่านั้น
ครับ
นะครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีอยู่นะครับซึ่งงวดที่แล้วเขาบนล่างก็ยังพ่อพี่น้องเห็นนั่นแหละครับถ้ามีโอกาสได้ติดตามทางกับทางหลายๆช่องแต่ว่าแอดเองบ่ได้มาถ่ายทำนะครับก็ขอโทษขออภัยหลายๆแต่ว่าในส่วนของช่องอื่นเพิ่นก็มาถ่ายทำอยู่นะครับก็มีหลักฐานยืนยันว่า ถูกบนล่างจริง นะครับ บัดนี้งวดนี้สิเป็นจังไดก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางลองเบิงสำหรับโตเด่นเป็นเด่น19นะครับล่องมาเป็น13กับ98เป็นหยังคือหลายตัวแท้อาจารย์
มันนั่นเวลาแมวตัวใหญ่เสีย 19:13 น.
13 98มาจังไดครับ
98มันสิตายมันก็นอนเบิ่งโทรศัพท์อยู่
โอ้
นอนจ้องน้ำตามันไหลอยู่โทรศัพท์เพิ่นแบตเดียวอยู่19 18% พอดี
ครับผม
มันเพิ่นมาตรงกับลูกกงวัดเท่านี้
โอ้98ลูกกงมันมาลูกกงวัดเนาะครับเนาะ
ครับก็เฮาก็จะบอกบุญเนาะบวชลูกชาย
ครับผม
สิบวชลูกชายวันที่20หัวบาทมื้ออื่น
พ่อบาทมืออื่นสิบวชลูกชายวันที่20
ครับอยากบอกบุญพี่อยากบอกบุญน้องเขานำทาง YouTube FC เขานำ
ครับผม โอ้ อาเตียผู้มีจิตศรัทธาเพิ่นอยากมาร่วมงานร่วมกัน
ครับ ครับครับก็มีมาหลายแล้วล่ะ
ครับผม
มีมาแน่แล้ว
ครับผม
นี่หลักฐานมันก็เจ้าทายทำอยู่ศาลา
ใช่ครับ
นั่นเด้
โอ้หลักฐานมันเนาะ
99ครับ99 99พาด้วย
99 พารวย
ครับเพิ่นมาถ่ายทำ
เป็นผู้มาไทยถ้ำไว้แมันบ่
เพิ่นมาถ่ายทำไปล่ะกล้าพารวยก็มาหา มาหลายอยู่ซุ่มพศพยัง
ครับผมครับครับ เอาตกลงว่างวดนี้
กระล่างเป็นล่างบนเป็นบน
อาจารย์ก็ ได้ตัวเลขฝากตอนพ่อพี่น้อง FC แล้ว ซึ่งหลังจากที่
อ๋อฝ
ได้ตัวเลขมาแล้ว งวดนี้ให้ว่าฝันดี
ากเลขโทรเพิ่นนำแหน่ว่าถ้าเพิ่นมาเฮ็ดให้บุญเนี่ยเฮ็ดบุญเนี่ยถ้าน้ำมันก็อยู่ในนี่ก็มี
ครับผม ครับผม
นี่อยู่ในตัวไม้นี่ก็มี
ครับผมให้ว่าฝันดีวันต่อไป
ฝันดี
ครับ ให้ว่าอาจารย์ฝันดี
มาทา ครับฝันเลื่อนไปเลย
เพราะฉะนั้นกัน คันฝันดีมีคนเอาของมาให้แต่เก่าก็สิบ่ได้โชคได้ชัยอยู่บ่อาจารย์ว่า
ผม ครับผมก็บอกก็ปูอยู่อู้เมื่อคืนผมฝันเรียนไปเลยฝันคือมวลเรียนไปนี่ว่าซั่นดอกผมว่า
อืมครับผม
เนี่ยเลขโทรเลขหยังก็ผู้จากมีศรัทธาเฮ็ดบุญเนี่ยท่านลูกบวชเนาะบวชพระเนาะ
ครับผม โอ้ผู้ใดอยากร่วมกองบุญกองบวชนะครับ
เออ เออเออ
ของไอ้ลูกชายของอาจารย์
เออ
นะครับอันนี้ก็ตามเบอร์โทรนั่นแหละครับโทรมาหาอาจารย์แจ้งความประสงค์หรือจังใดก็ โทรมาเว้ามาคุยกันครับ อาจารย์โลดครับผม
บวชวันที่20ห่อบาทมื้ออื่น
บวชวันที่20มื้อเริ่มห่อบาทครับ
แต่ว่าแม่นอยู่ญี่ปุ่นนั่น เพิ่นก็ซอย2,000
อืมครับ
โคตามิบ่นามสกุลเพิ่นกับอัน
ครับผม
เมียฝรั่งเพิ่นอยู่ทางใดบุเพิ่นก็ซื้อบาทมาถวาย
โอ้ครับ
ถ้าบาทมาถวายเพียงบริขารแต่ว่าปูนาคนี่เป็นผ้าไตร
ครับผมครับ อืม
อืม
เอา
ครับ
ปูนาคเฮา
การอนุโมทนาสาธุน้ำสุขูสุคนเด้อครับ
ครับผม
ครับผมเอาจังได
ตัว ทุกคน
คลิปนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่สังก่อนเนาะ
ครับ
ครับผมเพราะว่า ข้าที่อาจารย์มีธุระปะปังอยากไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะคลิปนี้ก็สิรบกวนซ้ำนี่ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
สาธุสาธุสุขๆกันหมานทุกผู้ทุกคนเนาะ
ครับผม ครับผม อ่ะก็ลองใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับพ่อพี่น้องครับทั้งช่องนำเสนอเพื่อให้เป็นแนวทางสำหรับพ่อพี่น้อง FC นะครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวจังใดคลิปหน้าเขาค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับทางช่องครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ